ฮัลโหล ฮัลโหล สวัสดีอรุณสวัสดิ์ครับผม เช้าวันเสาร์ที่ 6 เดือนกุมภาพันธ์นะครับ เดือนที่ 2 ของไตรมาสที่ 1 นะครับ ก็วันนี้ก็จะมาโชว์พอร์ตน้องใหม่นะครับผม ตอนนี้ก็8โมง7นาทีนะครับ จะมาโชว์พอร์ตน้องใหม่นะครับ พอร์ตนี้เนี่ยนะครับผมเป็นพอร์ตของน้องชายคนหนึ่งนะครับที่ติดตามผมเนี่ยมาพอสมควรแล้วนะครับ แล้วก็ได้เทรดเองไปบ้างนะครับ แต่ผลประกอบการเนี่ย ไม่ค่อยดีขาดทุนล้างพอร์ตไปพอสมควรนะครับ ก็เลยติดต่อผมมาบอกว่าจะให้ผมเนี่ยช่วยเทรดพอร์ตน้องเขาให้ แต่ผมก็บอกว่าผมเนี่ยดูแลพอร์ตอยู่หลายพอร์ตแล้วนะครับ ไม่น่าจะมีเวลาจะมาเทรดให้น้องเขาก็เลยแนะนำน้องไปว่าก็ให้น้องเขาเปิดพอร์ตแล้วก็ส่งรหัส Investor เนี่ยมาให้ผมนะครับ และผมจะช่วยเป็นพี่เลี้ยงนะครับ คอยมอนิเตอร์คอยดูคอยบอกคอยสอนคอยแนะนำให้นะครับผมก็ตกลงตามนี้น้องก็ส่งรหัสนี้มา ผมก็คอยดูน้องให้ก็เลยอยากจะมา ให้เพื่อนๆดูหน่อยว่า คนใหม่ๆเนี่ยนะครับใช้วิธีแบบนี้ก็ได้นะครับ ให้รุ่นพี่ที่พอมีความรู้นะครับช่วยมอนิเตอร์ให้โดยการส่งรหัส Investor เนี่ยให้กับรุ่นพี่คนนั้นนะครับผมก็ทำแบบนี้แหละนะครับแต่ยังไงเนี่ยวันนี้ผมขออนุญาตปิดชื่อนามสกุลน้องเขานะครับน้องเขายังไม่ประสงค์จะออกนามนะครับแล้วก็ขอปิดชื่อของโบรกด้วยนะครับผมเพราะว่า ถึงในใจผมเนี่ยจะตัดสินใจไปแล้วว่าจะเลือก จับมือ partner นะครับกับโบรกเกอร์ไหนนะครับ forex broker ไหนเนี่ยที่จะมาช่วยเป็นฝ่ายสนับสนุนนะครับให้ผมเนี่ยทำโปรเจกต์นะครับ30 day นะครับ 30 day trade and travel survive หรือ 30 วันเทรดไปเที่ยวไปต้องรอดนะครับผมแต่ตอนนี้เนี่ยทางโบรกเนี่ยได้มีฝ่าย media ด้วยนะครับคือทำโฆษณาจ้างบริษัท media เนี่ยมาช่วย เหลือผมในการวางแผนการโปรโมทสื่อต่างๆนะครับผ่านสื่อออนไลน์ทุกรูปแบบเนี่ยก็มีการคุยกันแล้วก็ยังไม่สรุปจบ final นะครับแล้วก็จะมีการอาจจะติดตรุษจีนเพราะทีมงานเนี่ยเป็นทีมงานคนจีนนะครับผมก็คิดว่าน่าจะหลังตรุษจีนกว่าจะตกลงเซ็นสัญญากันได้เมื่อยังไม่เซ็นสัญญาอะไรก็เกิดขึ้นได้เพราะฉะนั้นผมขอปิดชื่อโบรกไว้ก่อนนะครับผมโอเคครับงั้นเราไปดูหน้าพอร์ตกันเลยนะครับหน้าพอร์ตตอนนี้นะครับผม กำไรรวมอยู่163เหรียญนะครับผมกว่าๆแล้วก็ balance อยู่ 3,000 เครดิต 1,200 คืองี้ครับ โบรกนี้เนี่ยนะครับให้โปรโมชั่นสำหรับคนที่มาเปิดพอร์ตกับโบรกนี้เนี่ยโดยที่ผมเป็นคนแนะนำนะครับเมื่อเปิดพอร์ตโดยการที่ผมเป็นผู้แนะนำเนี่ยเขาจะให้โบนัสเครดิต 1,200 มันแยกเป็นอย่างนี้ครับ 2,000 แรกให้เครดิต 50% คือ 1,000 นะครับส่วนเกินขึ้นมาโบนัสให้โบนัสเครดิตอีก 20% น้องเขาฝาก 3,000 คือ 2,000 บวก 1,000 2,000 แรกได้ 50% คือ 1,000 ส่วนอีก 1,000 หลังได้ 20% คือ 200 ก็รวมเป็น 1,200 3,000 บวก 1,200 ก็จะเป็น 4,200 นะครับส่วนเกินมานี่คือกำไร 38 เหรียญส่วนเกินมานี่คือกำไรนะครับหน้าพอร์ตตรงนี้บวกกับ 38 เหรียญรวมเป็น 4,400 จาก 4,200 ก็บวกขึ้นมานะครับผมก็รับประกัน 15,000 เลยนะครับบอกเลยว่าพอร์ตนี้นะครับได้เครดิต 1,200 เนี่ยจะมีความเหนียวแน่นนะครับทนการล้างพอร์ตนะครับได้มากกว่าพอร์ตปกติเงิน 3,000 ของผมนะครับผมเงิน 3,000 ของผมเนี่ยนะครับถ้าเกิดออกหลอดเท่ากันเนี่ยผมจะเหลือน้อยกว่ารับประกันจะเหลือน้อยกว่าพอร์ตของน้องเขาเพราะน้องเขามีบัตรมีเครดิต 1,200 นี้เนี่ยเป็นฐานช่วยให้พอร์ตนี้เนี่ยทนการล้างพอร์ตทนการลากเหนียวแน่นยิ่งขึ้นนะครับพอร์ตรวมตอนนี้กำไร 163.80 เหรียญนะครับก็มีไม้ค้างทั้งหมดก่อนตลาดปิดเมื่อคืนเนี่ย3ไม้เป็นไม้ 0.2 ฝั่ง sell 0.6 ฝั่ง buy แล้วก็ 0.4 ฝั่ง buy รวม 3 ไม้เป็นไม้ที่ค้างอยู่นะครับผม อ่ะเราไปดูกำไรกันนะครับผมอันนี้ก่อนเมื่อคืนนี้นะครับ กราฟเนี่ยนะครับลงมาต่ำสุดเลยนะครับที่ราคา 18 18 178485นะครับผมนะครับขึ้นไปสูงสุดที่ 181415 โดยประมาณนะครับพูดง่ายๆว่าน้องคนนี้เนี่ยเขาเข้ามาในช่วงที่กราฟลงมาในราคาต่ำสุด ผมก็ให้ใส่ buy limit ตั้งแต่ 0.10 0.08 0.06 0.04 ไล่ไปนะครับผมก็มาเกี่ยวติดที่ต่ำสุดที่ 0.06 ที่ราคานี้เมื่อคืนนี้นะครับผมก็มีทางกำไรไปเก็บไปหลายไม้บ้างนะครับผมนะฮะก็ไปดูที่กำไรกันนะครับกำไรรายวันมันเกิน7โมงไปแล้วนะครับมันดูดกลับไปแล้วก็ต้องมากดรายสัปดาห์แทนนะครับก็ตอนนี้ดูได้เลยครับว่าเครดิต1,200เงินฝาก 3,000 กำไร 38.40 เหรียญรวมทั้งหมด 3,038.40 เหรียญนะครับก็มีฝั่ง sell เมื่อคืนนะครับก็ SL ไปนะครับ SL ไปกำไรมาไม้นี้ SL ไปขาดทุนนะครับแต่จริงๆ2ไม้เนี้ยเป็นไม้เดียวกันเป็น 0.05 แต่ซอยไม้ปิดนะครับกำไรส่วนหนึ่งขาดทุนส่วนหนึ่งรวมกันแล้วก็ขาดทุนนิดหน่อยนะครับแล้วมาได้กำไรส่วนนี้ 9.85 มันก็เลยกำไรอยู่ที่ประมาณนี้นะครับผมแล้วก็มาได้ 2 ไม้นี้นะครับ buy 0.2 TP 12.6 buy 0.1 TP 10 ได้กำไรมา 17.91 ก็รวมกันทั้งหมดเนี่ยบวกลบคูณหารแล้ว 38.40 นะครับส่วนตัว200นี่คือเครดิตที่ได้เห็นไหมเครดิตที่ได้อ่ะไปดูข้างบนกันสำหรับพอร์ตที่เป็นโปรโมชั่นจากการแนะนำผมนี่นะครับเปย์ตรงนี้มาก็จะมีบอกเลยนะครับเปย์มาเท่าไหร่นะครับ ได้เครดิต1,100เปย์2,000เครดิต1,100ส่วนอันหลังเขาทยอยส่งมา2ยอดเนอะ2,000ก่อนแล้วก็มาเติมอีก1,100อีก1,100เนี่ยก็จะได้เครดิตตรงนี้เลย200นะครับก็รวมเป็น 4,200นะครับถ้าเป็นพอร์ตปกติทั่วไปก็จะไม่มีตัวพวกนี้นะครับก็ไม่มีตัวบอกพอดีเพราะมันไม่มีเครดิตนะครับผมโอเคครับก็มาโชว์ให้ดูว่านะครับน้องใหม่นะครับคนใหม่ๆนะครับที่อยากจะเทรดแล้วปลอดภัยเนี่ยก็ไม่จำเป็นต้องไปหาคนเทรด ต้องไปโอนเงินให้ใครหรือให้คนอื่นเขาเทรดนะครับเราสามารถเทรดได้โดยการหาพี่เลี้ยงนะครับแล้วก็พี่เลี้ยงคนนั้นเนี่ยเอาแค่รหัส investor ไปแล้วเขาก็สอนบอกเราซึ่งเราก็สามารถจะทำตามหรือไม่ทำตามเขาก็ได้นะครับผมเป็นตัวของเองด้วยก็ได้นะครับหรือเชื่อเขาทั้งหมดก็ได้ก็ลองเสาะหากันดูนะครับมันมีวิธีแบบนี้อยู่นะครับไม่ต้องไปเอารหัสให้เขาเอาเงินให้เขานะครับเงินอยู่กับเราพอร์ตบัญชีก็ชื่อเรานะครับคนกดก็เป็นเรานะครับเราอาจจะเขา guideline หน่อยแล้วอาจจะตกลงกับเขาว่าอะไรยังไงแบ่ง profit sharing กันแบบไหนหรือว่าจะจ้างเป็นค่าจ้างสอนเป็นรายเดือนรายสัปดาห์หรือต่อครั้งอะไรไงไปก็เป็นตัวอย่างเอาลองไปคิดพิจารณาแล้วก็ไปลองหาวิธีกันเอาเองนะครับสำหรับคนใหม่ๆที่อยากมาเรียนรู้มันก็มีวิธีแบบนี้อยู่ก็อยากแบ่งปันให้ทราบนะครับก็เดี๋ยวมาลุ้นกันครับหลังจากหยุดเสาร์อาทิตย์ระหว่างนี้มีข่าวอะไรไหมที่ส่งผลกับราคาดอลลาร์ราคาทองครับแล้ววันจันทร์เปิดตลาดทิศทางจะเป็นยังไงมาลุ้นกันว่าทองจะขึ้นไปนะครับหรือ จะร่วงลงมาอีกนะครับเพราะเมื่อคืนนี้นะครับหลังจาก Nonfarm ออกมาแล้วเนี่ยคนก็มีการคาดเดาว่าราคาน่าจะร่วงลงมานะครับถ้าร่วงเกินราคานี้นะครับ17กว่าเนี่ยอาจจะเป็นขาลงเลยนะครับก็มีหลายสำนักนะครับนักวิจารณ์ต่างๆนะครับว่าทองประกาศออกมาเนี่ยตัวเลขออกมาแบบนั้นเนี่ยราคาทองจะทิ้งลงมานะครับ ก็อะไรก็เกิดขึ้นได้ในตลาดเก็งกำไรค่าเงินนี้เพราะฉะนั้นการ บริหารความเสี่ยงนะครับการมีวินัยนะครับการออกหลอต นะครับที่เหมาะสมคำนวณ lot size ดีๆนะครับไม่ over lot ไม่ overtrade เป็นยาขนานเอกเพื่อป้องกันการล้างพอร์ตนะครับก็ขอแบ่งปันแนวคิดวิธีเทรดวันนี้เพียงแค่นี้แล้วติดตามกันต่อไปขอขอบคุณมากสวัสดีครับผม